ครับตอนนี้มา กราบนมัสการพระอาจารย์ตุลุงสอนครับ เห็นท่านออกมาทำงานแต่เช้าขยันใน
แล้วก็มีเรื่อง ขอประชาสัมพันธ์
การเข้ากรรม
ในวันที่เจ็ดวันอาทิตย์ที่เจ็ด
วัดสายยานพระราม เห็นท่านเก็บกวาดทำความสะอาด
มกราเนี่ยวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับเนาะ
ตั้งแต่เช้า ก็ขอ
ทางวัดบ้านแป้นนะครับ
พระอาจารย์ให้ข้อคิดเกี่ยวกับธรรมะ
มี จะทำการรอเจ้าแม่กวนอิม
ในการทำงานตรงนี้ให้นิดนะครับ
ที่วัดเนาะ
ขอบคุณนมัสการยังพระอาจารย์มหากิจเนาะ
บรรดาท่านสาธุชนท่านใดว่างเว้นจากการจัดงานก็ไปร่วมรอกันได้ในเวลาเก้าโมงเช้า
วัดโป่งชัยเนาะ
นะครับวันที่เจ็ดมกราวันที่ที่เจ็ดมกราที่จะถึงนี้นะครับเนาะ
ช่วงเช้านี้ทาง นี่เนาะทางตุลุงหรือว่า
รอเจ้าแม่องค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ย
กับเก้ากับผมก็ได้ทำความสะอาด
สูง สามเมตรปลายเนาะ
ปัดกวาดเช็ดถูเก็บกอบหอบกวาดอะไรต่างๆนี่เพื่อ
ไปร่วมรอกันได้ที่วัดบ้านแป้นนะครับเนาะ วันที่เจ็ดที่จะถึง
ต้อนรับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายตลอดถึงคนที่ได้ยินได้ฟัง ในการเก็บกอบหอบกวาดนี้ก็ขอให้ เก็บกวาดอะไรต่างๆที่มัน ไม่ เป็นมงคลกับชีวิตให้ออกจากตนตัวให้สถานที่เปล่งใสไวยะ ใครไปใครมาก็จะได้มี ความชุ่มอกชื่นใจเจริญ กาย แต่ร่างกายนี้ดีจะเป็นที่เจริญใจความสว่างไสวข้างนอกก็เป็นที่เจริญ ตาเจริญใจ กับผู้ได้พบเห็นก็ขอฝาก ข้อคิดและกิจกรรมนี้ ให้มีความเปล่งใสไวยะเริ่มต้นชีวิตใหม่ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ทำกิจการงานอะไรขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บุญญาลอยสีที่ทำทั้ง ทั้งคนพูดและคนทำ ก็ขอให้น้อมนำมาซึ่งสิ่งดีๆมากับชีวิตพร้อมด้วย เงินทองไหลหลั่งทางมาดังน้ำคงคาไหลบ่าขาดสายเนาะ ขอเงินหมื่นไหลมาแทนเงินแสนไหลเข้าบ้านเงินล้านไหลเข้ามือ มีคนนับถือยิ่งยืนนานข้าวเปลือกข้าวสารที่ตกลงที่ ลานนี้ก็จะเอาไป ถวายหรือว่าเอาไป ส่งเสริมอุปเคราะห์สงเคราะห์ให้กับ เจ้านายไก่ที่อยู่ในป่าสุรั่ว ป่าสาแพร่หมู่เจ็ดเป็นลำดับต่อไปขอให้ทุกคนทุกท่านได้มีความสุขความเจริญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด
สาธุครับกราบขอบคุณพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์เก็บทุก กระเบียดนิ้วครับ เพราะว่าสิ่งของที่เป็นเรามองว่าเป็นขยะแล้วไม่มีประโยชน์สำหรับคน ไม่มีประโยชน์กับสำหรับ ส่วนอื่นๆ แต่ว่ายังมีประโยชน์สำหรับไก่ ไก่และนกและสัตว์ที่กินอาหารพวกนี้อยู่ เพราะว่าไก่ที่ป่าคูรั้วที่พระอาจารย์อยู่นั้น มีอยู่จำนวนมาก เราเก็บเศษอาหารตรงนี้ไปก็เป็นประโยชน์กับเขา ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายที่พระอาจารย์ได้ดูแลสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหมาแมวและ ไก่นกหนูกาไก่ก็ขอบุญกุศลที่ ส่งเสริมอวยพรให้พระอาจารย์พบกับความสุข
สาธุ
สมปรารถนาเจริญในธรรมยิ่งๆขึ้นไปเถิดสาธ
สุาธุสาธุอ่าน้อง
และขออวยพรให้กับคณะสัตยาญาติธรรมที่ติดตามคลิปของหลวงปู่จงพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิด
ปัญจุปาทาขันธา ทุกขัง